โอละนอ ละวันส่วนขั้นแก้มเจ้าวันส่วนละวันส่วนขั้นแก้มเจ้าวันส่วนไผ่อยากฟังลำมวนให้ไปจางทิวทอง บ้านอยู่ตำบลย่างขี้นกคืนอำเภอเขืองใน บ้านบ่ไก่บ่ไก่เชิญเจ้าไปติดต่อ มาลำลอง โอละนอ นวลนวล เอ้ย เอาเดินหมอแคน แม่นวานนอนางขนี่ละพอขนี่ละแม่นี่ละลูกศิษย์ตนละยะพอวันชัยนี่ละเดินนี่ละลูกศิษย์ตนละยะพอวันชัยกะบ่แม่นผู้ใดละทิวทองคนเก่าคนเขาเราก็เสียงห่าวเสียงห้องนี่ละหมอทิวทองขันได้มาหอดแล้วมาเห็นหน้าสถาหน่อยใหญ่ทางผู้ไกลละผู้ไกลผู้มารวมห่วมงานทุกทุกท่านผู้มาห่วมงานบุญทุกทุกท่านผู้มาห่วมงานบุญสละทุนเงินคำเพื่อทำทานแล้วปานดวงแก้วงามละไม่ใส่สองโฮมสถาพี่น้องมาแปลงสั่งซอยกันไฟกำนี่ไฟกำนั่นนี่เอินใส่ไปหาเวลาโฮมแต่งตองห้องเตามีปลาเข่านี่เขาหวานพร้อมพามตกเวลายามคำจะภาพย่านพี่น้องก็เงาง่วงสวงซึมด้วยเหตุนี่เลยเอินใส่ไปหาด้วยเหตุนี่เลยเอินใส่ไปหาดังหมอลำมางานใส่กันคืนนี้ว่านั่นเด้อว่ามันดีเอาให้เอาให้ได้ขยายแปรปันเอาถ้ำพุทธเจ้าขันมาโตใส่กันหมอลำนั้นเอินว่าลำก่อนหมอลำนั่นนี่เอินว่าลำก่อนก็มีแต่ก่อนคันคันนี่ปันลงตรงหลิวมีสองข้างคันยิ่งไส้เป็นครูกับหมอแค้นพำพร้อมกับมาเถดังเดียวอย่าเพิ่งเขียวไปเด้อครับลุงตากบาดว่ามีบทหน้ากะสิว่าลำไปใดตอนเว้นนี่ได้ยินเสียงคนเอ่ยก็ว่าหมอลำมาเอ่ยคือหมอลำแหล่ฟ้อนไปแท่อยู่ใสขอบอกไว้เด้อครับคุณลุงตอนกลางเว้นนี่ร่มเย็นเศร้าหอนผมได้นอนเตียงตังฟังแค้นเล่นแต่แต่ละแต่นี่เล่นต้อยไปลอยหลิวหมวนใจนอนไปใดข้าวหนึ่งเสียงไหวหมอลำยิ่งยกดากปากห้องว่าพี่เอ่ยล่ะพี่เอ่ยซอยแน่ ซอยแหน่นางนี่เจ็บแท้ๆละมีขวดอยู่คาขวดบักบ้าข้าอยู่หมองได้นางว่าไต่วางขาหั่งกาของน้องผมเห็นแล้วก็เลยดูหัวเหตุกะโออีเป็ดผีบ้าไปข้อขวดอยู่คาเบ้าทอนั่นทิวเราเลยดึงดึงออกมาไปเลือดไหลห้ำย้อยตนนางให้ไปเฮ่ให้ห้ำให้ทิวเลยว่าอย่าให้ไปเดี๋ยวอายหลักษาเอาบักบ้านี่ข้อกันปักลงมันกระสุดจำแกนแม่นนางข้างโอยโอยโอยอายอย่าดีมีเสือนางนี่นอนับถือปลัดคิกมอมอายขันดีแท้อีหลีอีหลีปะไหลแท้อีหลีผู้สีนาวังแคนจันลงก่อนเท่านั้นนะ